คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ วันนี้ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการทำงานในองค์กรมาแชร์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับคำสองคำ ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะโดยความหมาย แต่ว่า พอมาอธิบายเนี่ยผมคิดว่าเราจะเห็นความต่าง นะ ซึ่งทำให้เราแยกออกนะครับ ระหว่างคนที่ จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานกับคนที่น่าจะไม่ประสบความสำเร็จ สองคำนี้คือคำว่าเสร็จกับคำว่าสำเร็จ นะครับ ต่างกันไหมฮะ ว่าจริงๆก็คล้ายๆกันเนาะ ผมขอยกตัวอย่างดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ สมมุติว่าเราเป็นพนักงานบริษัทบริษัทหนึ่งนะฮะ บริษัทเนี้ยก็ผลิตอะไรสักอย่างขายนะครับให้กับลูกค้านี่แหละนะ ก็จะมีฝ่าย ขาย มีฝ่ายจัดซื้อ มีฝ่ายผลิต มีฝ่ายวางแผนก็เหมือนบริษัททั่วไป ทีนี้ อยู่มาวันหนึ่งนะครับ มีออเดอร์สำคัญ ออเดอร์จำนวนมากจากลูกค้ามาจากฝ่ายขายนะ ซึ่งถ้าออเดอร์นี้ทำสำเร็จนะครับ บริษัทจะได้รายได้เนี่ยตามเป้าหมายที่วางไว้ในปีนี้ทันทีเลยนะครับ ออเดอร์ใหญ่มาก แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ต้องทำให้ได้ตามเวลาที่กำหนดนะครับ ที่ลูกค้ากำหนด ซึ่งมันค่อนข้างเร็วมาก และต้องอาศัยความช่วยเหลือของทุกๆหน่วยงานนะครับ ซึ่งมันอาจจะกินเวลา นอกเหนือเวลาทำงานด้วยนะ ฝ่ายขายเนี่ยเรามองว่า ถ้าเรารับออเดอร์นี้แล้วทำสำเร็จนะ เราจะ achieve เป้าทันที หลังจากนี้จะเป็นกำไรแน่นอนนะครับ เราจะได้ผลตอบแทนที่ดี มีโบนัส มีอะไรแน่นอนแหละนะ แต่ฝ่ายอื่นอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ ฝ่ายอื่นบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย การ รับออเดอร์มาแล้วทำให้เสร็จเนี่ยก็ถือเป็นความสำเร็จของฝ่ายขายนะครับ แล้วฝ่ายอื่นๆเนี่ยจริงๆเขาก็มีหน้าที่ของเขา ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเขาก็ทำงานของเขาเสร็จหมดแล้วนะฮะ เพราะงั้น จากสิ่งที่บริษัทคาดหวังให้แต่ละคนในแต่ละหน่วยงานทำ หน่วยงานต่างๆคิดว่าเขาก็ทำได้ดีแล้ว ทำไมจะต้องมาใช้เวลาวันหยุด มาเร่งทำงานนี้ ให้มันเสร็จ ในเมื่อทุกคนก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ไปทำอย่างอื่นนะว่าอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายนะฮะออเดอร์นี้ก็ ทำไม่ทันนะครับ ทางลูกค้าก็ยกเลิกคำสั่งซื้อแล้วก็ไปจ้างเจ้าอื่นแทน นะ สิ่งที่เราเสียไปคืออะไรครับ สิ่งที่เราเสียไปก็คือรายได้ที่จะเข้าเป้านะครับ ที่บริษัทเนี่ยตั้งเอาไว้ โอกาสมาถึงแล้วครับ แต่ว่าทำไม่ได้ นะฮะทำไม่สำเร็จนะครับ ในขณะที่คนในองค์กรหลายๆคนเนี่ยบอกว่าตัวเองทำงานเสร็จ ตามที่บริษัทบอก นะครับ เขาควรจะถูกประเมิน ดี ประเมินสูง เพราะว่าเขาทำงานได้ตามที่รับมอบหมาย แต่นะครับ คนเหล่านี้ ไม่ได้ดูครับว่าสิ่งที่เขาทำจนเสร็จเนี่ยมัน create value หรือมันสร้างคุณค่าอะไรให้กับองค์กรบ้าง เพราะสุดท้ายองค์กรนะครับ เขาจะมองถึง ผลลัพธ์ที่เขาตั้งไว้ว่าในปีนี้ธุรกิจจะต้อง ได้อะไรนะครับ มีรายได้เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือกันของคนทำงานในแต่ละแผนกนะ ดังนั้นไม่ใช่ว่าคนทำงานแต่ละแผนกทำงานของตัวเองเสร็จแล้ว ถือว่าเสร็จหรือถือว่าสำเร็จนะครับ ผลงานหรือชิ้นงานของแต่ละคนก็จะต้องถูกส่งต่อไปนะฮะเพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปทำให้เป้าหมายขององค์กรในภาพรวมเนี่ยมันบรรลุ คำถามคือ คนในแต่ละแผนกเนี่ยทราบไหมว่า งานของตัวเองเนี่ยมันส่งผลยังไงกับองค์กร มันไปสร้างอะไรให้กับองค์กร มันไปทำให้องค์กรบรรลุเรื่องอะไร แล้วสิ่งที่เราทำตามที่ได้รับมอบหมายเนี่ยมันพอแล้วหรือยัง หรือมันมีโอกาสจะทำให้งานเนี่ยมันสำเร็จกว่านี้ได้ไหม นะฮะ ดังนั้นในหนึ่งบริษัทนะครับ มันอาจจะมี พนักงานอยู่สัก100คน 70 คนอาจจะบอกว่าทำงานเสร็จ ตามที่ได้รับมอบหมาย แต่สุดท้ายองค์กรอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ คือไม่ได้สิ่งที่องค์กรต้องการ คำถามคือแล้วองค์กรจะเอาอะไรตอบแทนกลับมาครับ ในเมื่อองค์กรไม่ได้สิ่งที่องค์กรต้องการ ไม่ได้ achieve รายได้ ไม่ได้บรรลุเป้าหมาย ไม่มีกำไรอะไรที่จะมาแบ่งให้กับพนักงาน นะครับ พนักงานก็ อาจจะรู้สึก fail รู้สึก ผิดหวัง ที่องค์กรเนี่ยไม่ได้ตอบแทนเขาในสิ่งที่เขาทำให้ แต่ลืมไปว่าเขามองแต่งานที่เขาทำ เสร็จ แล้วบอกว่าเขาเสร็จแล้วถือเป็นผลงาน จริงๆแล้วสุดท้ายครับก็ต้องมาดูว่าผลงานของแต่ละคนเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างกับเป้าหมาย แล้วเมื่อเป้าหมายมันไม่ achieve คำถามคือแล้วเราจะได้อะไรกลับมาบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ ใน2มุมนะในมุมของพนักงานเองเนี่ยก็จะต้องมองให้เห็นนะครับว่า value ของงานของเราคืออะไร อะไรคือคุณค่าที่เราสร้างจากงานที่เราทำตรงหน้า ส่งต่อไปให้หน่วยงานใดหน่วยงาน นั้น ทำอะไรต่อและสุดท้ายบริษัทได้อะไรจากชิ้นงานของเรา มุมที่2คือมุมขององค์กรนะครับ องค์กรจะทำยังไงให้พนักงานแต่ละคนเนี่ยเห็นคุณค่าในงานที่ตัวเองทำแล้วพยายามนะครับให้เขาโฟกัสไปที่เป้าหมาย ขององค์กรไม่ใช่เป้าหมายใน ตอนเย็นของแต่ละวันของแต่ละคนนะครับ เพราะถ้าใครเนี่ยนะครับสนใจแต่เป้าหมายตอนเลิกงานอย่างเดียวว่าฉันทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วแล้วก็กลับบ้านไปเลย โดยไม่ได้แคร์ว่าหลังจากนั้นใครจะเอางานของฉันไปทำอะไรต่อเนี่ย โอกาสที่องค์กรจะสำเร็จหรือทำได้เกินเป้าเกินความสำเร็จเนี่ยก็คงน้อยเต็มทีนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังนะครับของคำว่าเสร็จและสำเร็จนะครับ เราถ้าคุณผู้ฟังเนาะอยู่ในบริษัทนะครับ ลองนึกดูนะครับว่าวันนี้เราโฟกัสที่งานเราเสร็จ หรือ องค์กรประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเราโฟกัสที่งานของเราเสร็จ เราอาจจะโฟกัสได้แค่นั้นไปเรื่อยๆ และโอกาสเติบโตมันอาจจะน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราโฟกัสที่ความสำเร็จขององค์กร เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาครับว่าเราจะสร้างประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นให้กับองค์กรได้บ้าง และมันจะเป็น passion เป็นความกระตือรือร้นที่ทำให้เราเนี่ยทำงานได้เกินในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายนะครับ และนั่นคือโอกาสในการที่เราจะเติบโตและประสบความสำเร็จไปกับองค์กรนะครับ โอเค ก็แชร์กันประมาณนี้นะฮะสำหรับ ajeerang พอดแคสต์ใน episode นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่า episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไร เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะครับ เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ